สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทราบเกี่ยวกับเทศกาลวันสารทจีนกันค่ะ ชาวจีนเขาปฏิบัติตัวอย่างไร ความหมายของวันสารทจีน และคนจีนได้สืบทอดมาถึงลูกหลาน วันสารทจีน หรือวันไหว้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษ ธรรมเนียมประเพณีอันเก่าแก่ของชาวจีน ที่ปฏิบัติสืบกันมาเนิ่นนาน ถือเป็นวันสำคัญที่ลูกหลานจะได้แสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ โดยการเซ่นไหว้ ซึ่งเทศกาลสารทจีนจะตรงกับวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด วันสารทจีนนั้นในตำราจีนโบราณได้กล่าวไว้ว่า เป็นวันที่เซงฮีไตตี ยมบาล จะตรวจดูบัญชีวิญญาณคนตาย ซึ่งเป็นเดือนที่ประตูนรกเปิด ให้วิญญาณทั้งหลายมารับกุศลผลบุญ ได้ส่งวิญญาณดีขึ้นสวรรค์ และส่งวิญญาณร้ายลงนรก วันสารทจีนถือว่าเป็นวันที่คนในครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน เพื่อทำพิธีไหว้บรรพบุรุษ ด้วยของเซ่นไหว้อย่างดีหนึ่งโต๊ะ พร้อมทั้งทำกิจกรรมต่อไปนี้ หนึ่ง เผากระดาษเงินกระดาษทอง สอง เผากระดาษเงินให้กับผีไม่มีญาติ สำหรับของไหว้วันสารทจีนมีอะไรบ้าง จะจัดไว้ทั้งหมดสามชุดได้แก่ ชุดไหว้เจ้าที่ ชุดไหว้วิญญาณบรรพบุรุษ และชุดไหว้ต้นตระกูลจีน ประกอบไปด้วยอาหารคาวหวาน สามถึงห้า อย่าง ได้แก่ ไก่ หมู เป็ด ปลา ไข่ ขนมถ้วยฟู ขนมเทียน ขนมกุ้ยช่าย ขนมเปี๊ยะ นอกจากนี้ก็จะมีผลไม้มงคล เช่น ส้ม กล้วย สับปะรด องุ่น แอปเปิ้ล สาลี่ ลูกพลับ ทับทิม และกระดาษเงินกระดาษทอง สำหรับใช้ประกอบการไหว้สารทจีนค่ะ วันสารทจีนจึงถือว่าเป็นเทศกาลสำคัญของคนจีน ที่ลูกหลานสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ